ไม่เคยมีใครคนใดที่แพ้ไม่เป็น แต่สิ่งเดียวที่ยากเย็น คือรับได้อย่างดี จากเกิดจนตายมีเกมให้สู้มากมาย มีบางเกมที่ง่ายได้ แต่ที่ยากก็มี เกิดเป็นคนด้วยกายหัวใจต้องเป็นอย่างสิงสู้ทุกเกมทุกสิ่ง ไม่มีได้ฟรี ใจหยัดจะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า ว่าไม่กลัวอะไรจะสู้ด้วยใจที่มี บวกกับเรี่ยวแรงในมือ ตั้งใจจะทำให้ดี สู้อย่างนี้จะแพ้ให้มันรู้ไป สิ่งหนึ่งที่คอยเวลาให้ผู้ท้าทาย ที่ไม่กลัวต้องแพ้พ่ายเดินเข้าไปสู่มัน ปลายทางมันคือรางวัลที่ข้ายิ่งใหญ่ ที่ประทานให้หัวใจ แด่ผู้กล้าใฝ่ฝัน เกิดเป็นคนด้วยกายหัวใจต้องเป็นอย่างสิงสู้ทุกเกมทุกสิ่ง ไม่มีได้ฟรี ใจหยัดจะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า ว่าไม่กลัวอะไรจะสู้ด้วยใจที่มี
เกิดนะครับพี่ติ๊กวันที่สิบกันยายนก็เป็นวันเกิดของพี่ติ๊กนะครับน้องๆหลายๆคนก็ อัดวิดีโอกันนะครับเพื่ออวยพรวันเกิดซึ่งพวกเราเนี่ยอยากให้วันนี้เป็นวันชินราชเดย์เป็นวันของพวกเราชาวชินราชนะครับผมก็คงไม่ขออะไรครับขออย่างเดียวอยากให้พี่ติ๊กเนี่ยขับรถดีๆนะครับเพราะว่าเราเดินทางกันบ่อย สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ติ๊กครับกับคำพูดดีๆตรงที่ว่าไปเอาไอเด็กคนนี้มา ไอ้น้องคนนี้ประสบความสำเร็จได้เพราะพี่เป็นคนให้โอกาสครับ แล้วก็จะช่วยชาวชินราชทุกคนนะครับ ให้ประสบความสำเร็จให้ชินราชยิ่งใหญ่ทุกคนครับ สวัสดีครับ
วันเกิดพี่ติ๊กธนชานะครับ ก็ขอให้พี่ติ๊กนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ แล้วก็อยู่เป็นกำลังให้กับพวกเรานะครับ พี่น้องชาวชินราชนะครับ พี่ชายที่แสนดีครับ สู้ๆครับ ปีนี้เดือนนี้นะครับ สองจุดห้า ล้านพี่ติ๊กได้แน่นอนครับพี่ สู้ๆครับ
สุขสันต์วันเกิดครับพี่ติ๊ก พี่ให้แรงบันดาลใจผมได้ทำงานประกันชีวิต ผมจะทำตามแบบอย่างของพี่ครับ และที่สัญญาไว้สิ้นปีนี้อีกสองล้าน พี ซี ครับพี่ ต้องทำได้แน่นอน ชินราช เก้าสิบเก้า สู้ครับ
ค่ะ Happy Birthday ค่ะพี่ติ๊กผอพนชาคนเก่งของพวกเรานะคะสำหรับปีนี้แต่ก็ขออวยพรให้พี่ติ๊กจงมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย มีแรงบันดาลใจในการทำงานเยอะๆนะคะ แล้วก็เป็นพี่ชายที่น่ารักของพวกเราชาวเครือชินราชตลอดไปค่ะสำหรับเป้าหมายปีนี้ของต่ายอีกสี่เดือนเนี่ยนะคะ ก็ประกาศให้ทุกท่านทราบเลยนะคะ ว่าจะทำให้ถึงหนึ่งล้าน พี ซี ตามที่ขอไว้สู้ๆค่ะ
Birthday นะคะพี่ติ๊กสุขสันต์วันเกิดค่ะ ขอให้วันเกิดปีนี้ขอพี่ติ๊กมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็เอ่อมีเบี้ย ยี่สิบ ล้านทำตามเป้าหมายที่เครือเราตั้งไว้นะคะ แล้วก็รักเจ้านายมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ